สวัสดีครับสวัสดีครับ กินแซบกับลูกเกษตรนะครับ วันนี้เรามา ทำบุญนะครับทำบุญหลังจากที่เราไม่ได้เข้าสวนนะครับ เข้าสวนลำไยแล้วก็มีโอกาสนะครับ ว่างๆแล้วก็ มาทำบุญที่วัด ในตัวอำเภอนะครับ เป็นวัดพระนั่งดินนะครับ เป็นวัดดังในอำเภอเชียงคำนะครับ ก็จะมีแต่ภาพนะครับ ภาพแต่ว่าเราจะไม่ได้บรรยายนะครับ ผมจะไม่ได้บรรยาย เพราะว่าจะเป็นการรบกวน คนที่เขามาทำบุญนะครับ ก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะครับ โอเคครับ ไปดูกันเลยครับ
สังฆทานนะ อย่างนี้นิมนต์พระไหมท่านพระครูยังไม่ลง นี่เป็นนิมนต์พระ นั่งรอนี่ครับ